พี่น้องสาวจันแรมโอ้ย พี่น้องจะดอกสาวจันแรม เห็นบ่
สามแล้ว
นั่นว่าละตัว อืม
อืม
เอ้ยสาวจันแรม
อิหยัง
เกียบเป็นเหยียบแล้ว
อู้ตกใจเบิด
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับผม
มื้อนี้ก็มาพ้อ สาวจะเลี้ยวกับบาวตูนอยู่เทิงดอยค่ะพี่น้องก็บ่ได้ขึ้นดอยโดนแล้วเนาะบาวตูนเนาะ
ครับผมห่างหายไปโดน <laughs> ครับผม
แม่นหลังจากฝนตก หนักค่ะพี่น้อง มาค่ะมาลุ้นมาส่งกับสาวจันแรมเลยว่ามื้อนี้ว้าย
<laughs> มาตุนว่าเอียงผู้ผู้ให้พี่น้องกูเนี่ย
มาแล้วพี่น้อง
เฮ้ย
ว่าสิว่าสาวจันแรมสิมานบ่มานแล้วค่ะ
มาเร็วเอาเอาใส่เอาเอาเอาไกลๆบาตุนนี่ละครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดกันยาเด้อค่ะพี่น้องปีหกเจ็ดนะคะ
ครับผม เมื่อวานนี่ผู้ใดหมานนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่ดิเอ้ยพี่อีก โอ้ยมีแต่ว่าที่ไปเอามองเห็น
ออกแล้วค่ะพี่น้อง
นี่ เอางามๆนี่ละ
เพิ่นกำลังออกเป็นจีปาดมัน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  หมูแหลกแหกมันค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
พี่ดอกบักงามเลยค่ะตอนพี่
โอ้ยพี่น้อง ว้าย ว่าวันที่สิบสี่วันหันก็ไป ไป แอลหาพี่น้องเชียงรายมาเด้อพี่น้อง
เนียนค่ะ ซอยเลียกันไปเนาะค่ะพี่น้องมีส่ำใดเราก็ซอยส่ำนั้นเนาะ
ครับผม
อื
โอ้ยดอกนี่ไหมอืมคุณนะ
ม
อุ้ยอุ้ย ดอกนี้ เห็ดกำลังออกใหม่เด้อพี่น้องนี่ดอกงามจังสี่พี่น้อง
เนียนค่ะดอกงามจั่งซี้เพิ่นออกใหม่เด้อค่ะพี่น้อง
ครับผม หน้าไม่แตกออกใหม่ๆงามๆ
มันมันมัน มีจักดอกก็ว่า
โอ้สาม ครับดอกโอ้ยบ่ได้บังพี่น้องเลย
พี่น้อง
เอาเอาเด็ดๆนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แดดมันอยู่ฝั่งพี่พี่น้องอื
สามดอกเลยพี่น้อง
ม
งามเลย
อือ
พี่น้องอัปเดตพี่น้องอัปเดตตะกร้ากันนะ
มาหันบ่ได้พี่น้องเบิ่งบ่ว่าเพิ่น
เฮ้ยงามเลยพี่น้องมานแท้ละมื้อนี้เฮา
อือ
<laughs> ไปตาจะแหลมแลน อุ้ย พี่น้อง กอแดง ข้างคลองพี่น้อง นี่โอ้ดอกงาม
พี่น้องพี่น้อง
<laughs>
สาวจะเรียกว่าเห็ดออกใหม่คักๆล่ะ
กำลังงามๆเลยพี่น้อง
เนียนค่ะ
ตาด
มันเป็นจี
ออกเรียงเลย
เนี่ย งามค่ะพี่น้อง
เจออีกแล้วพี่น้อง
แต่ดอกสีงามๆค่ะพี่น้องแดงจึ้งครึ่งเลย
มึงอันนั้นเพิ่นแฝดพร้อม แฝดขาเดียวพี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ยยายา บุญดอกนึงโน้ยงามงามเรียงเรียงเลย มีอีกไหม โอ้ย มันดอกไงงามเด็ดสาวอย่างนั้น
ปวกเลย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมันดอกงามนึง ว้าวนี่ นี่
ตาดีๆอาจเห็น
ตาดี โอ้ยมันอย่างจึงครึ่งแท้
นี่นะสาวจันแรม
ว้า
โอ้ย
วพี่น้องมูนี่เลย
พี่น้องจักดอกสาวจันแรม สอง มีอีกบ่มี
อุ้ย
โอ้ตัวเจาะ
ปวกจอ
โอ้ย พี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่ คุณน่ะโอ้ยเฮ็ดจังไดสาวแล้วอื้อ
นี
ดึงออกพี่น้อ่งเบิ่งนี่คุณน่ะสี่ดอกห้าดอก ว้าว
อุ้ยได้บอกว่า
เอาเก็บเลย
ได้บอกไงดอกปวก
เสียดายสองดอกเนาะสาวจันแรม
เนี่ย จุ่มค่ะพี่น้อง
อือบ่ได้ครบดอกจ้อยพี่น้อง เอาใส่ก่อน
อันนี้ก่อน
โอ้โหนี่ตัน
เอาบานก่อน อืม จุ่มเลย อุ้ยเสียดายจุ่ม
ปวกกินเพิ่นว่ามันหวานมาซั่นเพิ่นว่าปวกว่า นี่ เอ้ยตาจะแหลม
อีหยัง
เหยียบมันเหยียบไหมโอ้ย
โอ้ตกใจเบิด
โอ้ยเหยียบมันเหยียบ ไม่ตีขาอยู่
ตกตกใจเบิดเอิ้นเอาเด้อ
เฮ้ยพี่น้องเนี่ย
อืมอยากพี่น้อง ก็ตกใจเบิดเลย อืม
เอาต้นตื่นเนาะเหยียบเหยียบเนาะ
ตื่น ผู้ใดตื่น นี่พึ่งนกยูงค่ะพี่น้อง
ล่มเองบ่ตาจะเลี้ยม
ลมเอง
แม่นมดแดงบ่เฮ็ดล่ม เดี๋ยวนี้มดแดงอะไร
โอ้
เน่าบ่
พี่น้องกินบ่ได้ดอก
แข็งอยู่ ไอ้ว่าอู้ยบ่ได้พี่ได้พี่น้องนะ
เป็นแต่หวานแท้
ของหวานบ่ได้จ้อย ว้าย
ว้าย อยากกินดินล้อมอ้อมมาพี่น้อง อืม ไม่เสียงน้ำไหล
สามเดือนสาวจะเนี่ย
เนี่ย เนี่ย เสียงน้ำไหลพี่น้อง
ไปจอกจอก
เนี่ยค่ะ
เห็นบ่สาวจะเนี่ย
เข้าไว้
โอ้ผมดอกนี่มาแล้ว
โอ้ยน่าเหลือจัง
มามา นี่พี่น้องอุ้ย งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาไป
เป็นรูด้วย <laughs> มีรูกลางให้เรา
เจาะเพิ่น
ขนาดไหนต้น นี่ ดอกเดียว
แซ่บเด้อเห็นอันเดียว
หนึ่งเนาะถ้าจะแนม
เนียน
รุ่นนี้ มาเด้อมาเด้อ
ย่างบานนี่ยังละบ้าต้น
<laughs> มาเด้อมาทีนี้อุ้ย
ดอกงามจ้ะพี่น้องเนี่ย อวบผัก โอ้
อือหือ นาน เอ้ย บ่เคยผิดหวังพี่น้อง
ไม่ วันนี้ก็มีสองดอก
หือสองบ่สองกับสามเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่
สาม
นั่นว่าละตัว
โอ้ยมือนี้เขาบ่พอดอกไง
โอ้โห
เขาพอสามดอกค่ะพี่น้อง
เอาไม้ออกเนี่ยสาวจะเนี่ย ไม้พี่น้องออกเบิดทั้งคู่ดอกอะ นั่นดูพี่น้อง
งามค่ะพี่น้อง
สามดอกนะ
อุ้ยแน่น
อืม ผู้เที่ยนี่ สี่พ่อบานนี่ใหญ่ดอกเดียวพี่น้อง
บานใหญ่ดอกเดียวค่ะพี่น้อง
น้ำมือสามดอกพี่น้องเพิ่นแบ่งกันเกิด <laughs> อุ้ย
งามค่ะ อืมงามแท้
งามเนาะสามเนาะ แดงจริงคืนเลย อุ้ยรูปหัวใจด้วย
รูปหัวใจด้วย โอ
อ้ืม
ย ขาเพิ่นอันนี้ถึกแมงเจาะ
มีสักดอก ไปเบิ่งไปเบิ่ง
เอาไม่ยังขึ้นเน่าขาละ
โอ้ยเน่า
ได้บ่เนาะดอกนี่
ดอก
เอ
โอ้
อเสียดายนะพี่น้องเนาะพูดอ่ะพี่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 
ย เป็นอย่างมีคนติ โอ้ยพี่น้อง มาแล้วสองงามงาม ว้าว จุ่มนี่แม่ตาจะไหม
ขาว
อู้ นี่อีก งามคัก
สองบานจ้า เช้าหาบหาบเลยเบาๆตุน
สองบาน เออขึ้นดอยพี่น้อง เอ้
อืม
ย
ยังตัวขาไป
สองบานสวยๆตัวนี้ บ่สวย
ขา นี่ขาแหนนติ๊ก
เอ้ ยเห็นนี่งาม
เนี่ยหวานได้พี่น้องแมงจอขาเนาะเบาตุน
เนี่ย บอกไงรุ่นกัน
อืมใส่หนึ่ง
เอองามได้
สีชมพู
ดอกนี้หน่อย
บ่เอาที่ ที่ข้างๆกันก็บ่เห็นเลยพี่น้อง
โอ้ยจังสันแหละสาวเรียมบ่เปิดเบิ่งดีๆนี่อ่ะ เฮ้ย ขายาว เท่าศอก <laughs> มองเดิมพี่น้อง
เดิม
คนน่ะ
ต้นเกิดพี่ตะดอกใหญ่ๆเนาะบ่ตัวเนาะมึง้
อุ ย
โฮมเห็นไหมพี่น้องนะ
เบิ่งมือหลด
นี่
ใหญ่กว่าสองมือ อืม
น้ำค่ะครับเนี่ย
ตำถาดพระจันทร์พี่น้อง นั่น
ดอกนี้พี่น้องเริ่มออกแล้ว
อืมสารนี่กำลังออก
นี่ค่ะโฮมอยู่กำลังออก
ครับผม มันออกเป็นเดินง่ายๆเลยพี่น้องออกหลายพร้อมเนาะเดินนี่สาวเนี่ย
เราจะแล้วเห็น
เฮ้ย
วิ
อหย่างสาวจะเลี้ยงไม่หนีเขาใครบ่
เห็ดของใคร
ดี ว่ามัน
บ่ได้
ว่ามันฟอนใส่เห็นนะเขาเห็นเขาใครดีพี่น้อง
บ่ได้ โอ้ ยบ่เป็นคนด้วยนะคะ
คุณขึ้นถึง
ว้า มีแต่จูบงามๆอันนี้เป็นอีหยังล่ะ
อืมอันนี้แมงเจาะมาแต่ใส่บุพี่น้อง
แม่งจอขา
โอ้ยนี่เห็ดเขาใครเด้อพี่น้อง
โอ้ วานเห็ดหนาขาวพี่น้อง
มันพี่น้องขึ้นไปข้างถึง
ยังมีหน่อยๆอีกได้บ่ต้น
ไหนเออตะปอดที่แปะนี่น้อยหลายอยู่พี่น้อง
เอาจูบมันนี่แม่แม่จูบอีกก็งามแต่พี่นะ
บ่พี่น้อง นั่นบ่ จีนี่น้อยก็สามสี่จีพี่น้องเฮ้ย
พอปนเลย
น้ำไหลออกจากหูพี่น้องนี่ กลางเทิงบ่มีเลยพี่น้องน้ำไหลออกจากรูเด้อพี่น้องเด้อ บ่อน้ำซึม ยืนอย่างละสาวจันเนี่ย
น้องดอกน้องดอกค่ะ
เอ้า โอ้ยเห็ดตัวนั้นพี่น้องเอ้า
พี่ดอก
เพิ่นก็อยู่แปลนเลยสาวจัน เอาต้นว่านสาวจันแหลมนางเมื่อยเศร้าเมื่อยแล้วนี่มานะ
เป็นแปลนเลย
สองดอก
ท้องจุ่ม
ว้ายนึกว่ามันเศร้าเมื่อยพี่น้อง เลื่อนเผาเห็ดตัวนี้มานะ หาเพิ่นเหียนๆดอกพี่น้องบ่มีใบไม้
นี่หน้าขาว โอ้ย น้องเอ้ยเกิดอยู่น้ำอันโพ้น ต่อใหม่
โพ โคนเขียว
บ่แม่นต่อใหม่มอดเพิ่นขึ้นให้นั่น
บ่ ไหนพี่น้อง ทางเมื่อแล้วพี่น้องเอาสาวจะแรม เอายอด รวมมาให้ดูกันนะสาวจะแรม
อ้อมดอยแล้วค่ะพี่น้องเห็ดกำลังออกเนาะ
เฮ้ยพี่น้องมึงเห็ดก่อแดงเพิ่นจีหลายหลายพี่น้องมือนี้งามเนาะสาวจะแรม
จีร้ายค่ะพี่น้อง เนียนค่ะอ้อมดอยแล้วค่ะได้ซ้ำนี้แล้วค่ะพี่น้อง
ครับผม
เฮ้ยเห็ดแต่เห็ดเตียน
งามอยู่งามอยู่พี่น้องมือนี้ ครับผมมือนี้กะ มาผู้เดียวเด้อพี่น้องมาซองเดียว
เนียนค่ะ
ตัวตะลุยกับสาวจะแรมสายเดียวพี่น้องมือนี้ดอยนี่เนาะ
มาซ้อมเบิ่งแล้วค่ะพี่น้องเนาะ
ครับผม มาซ้อมเบิ่งว่ามันสีเป็นจังไดก็ออกพอใส่ได้อยู่พี่น้องกำลังเริ่มเนาะสาวจะแรม
เนียนค่ะนี่
นี่ดอกงามๆ ครับผมจังไดต้นตะลุยกับสาวจันแรมสิได้ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องจังไดถ้าพ้อกันคลิปหน้าพุ่นน่ะพี่น้องคลิปนี้ต้นตะลุย แอนสาวจันแรมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากกันยุ่งเด้อพี่น้องพุ่นกลมๆควนห่วยๆ อยู่ก้นลายสาวจันแรมพุ่น